ครับคลิปนี้จะเป็นของคลิปที่แล้วนะครับให้ดูเรื่อง จุดขี้เขานะ เปรียบเทียบกับ หลังรักษาแล้วนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นคลิป ที่แล้วครับเนี่ยเรื่องขี้นะท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวไปดู คลิปใหม่กัน ท่านผู้ชม อันนี้เป็นต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ให้ดูการรักษาครับ เนี่ย ท่านผู้ชมว่า ถ้าท่านได้ดูรอบที่แล้วกับรอบนี้ครับเป็นยังไงบ้างเนี่ย เห็นไหมครับนี่ ที่เขาเรียกว่า สมบูรณ์นะครับเห็นไหม เห็นไหม แล้วการเปลี่ยนแปลงก็คืออะไร ก็เขาจะลงปีกครับ นี่ได้ประมาณ 6-7 วัน ครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับ สมบูรณ์ก็ทีนี้ถ้าร่างกายดีครับท่านผู้ชมเขาอาจแน่นอนนกอ่ะ ก็เบื้องต้นเริ่มต้นก็ <coughs> ย้อนให้ดูเรื่อง เกี่ยวกับพวกอุจจาระเขาเนี่ยนะ เกี่ยวกับจุดนี้เลยสำคัญที่สุดนะครับ คือเช้าอ่ะ เราเดินผ่านเราก็ดูก่อนเลยว่าเอ้ยวันนี้สมบูรณ์ไหม ประมาณนั้นนะครับ ตาเศร้าไหมซึมไหมอะไรเงี้ยทุกวัน เดินผ่านก็เห็นก็แวะดูหน่อยอย่างเงี้ยครับ เนี่ย นี่คือสมบูรณ์นะครับ จุดนี้เลยสำคัญเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่ หลายๆคนเขาไม่ได้สนใจไม่ได้มองเงี้ยครับบาง อย่างล่าสุดอ่ะมีอีกหนึ่งตัวอีกแล้วครับ <coughs> ก็โทรมาบอกผมนี่แหละว่าเฮ้ย ก็ดีๆเลี่ยมๆข้าวก็ไม่อดน้ำก็ไม่อดแต่ เรียบร้อยไปแล้วเงี้ยครับ งงเลยแกก็งง ผมก็เลยว่าให้ซื้อยาตัวนี้ติดบ้านไว้พอเวลาเราเดินผ่านก็ให้ดู ขี้ดูส่วนใหญ่ให้แนะนำให้ดูขี้นะครับ ถ้าเกิดว่าขี้เขามีปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางครั้งเราไม่ได้มองใช่ไหมครับท่านผู้ชม คือ เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเพราะว่า อย่างที่ว่านั่นแหละ เห็นเขาโดดไปโดดมาเราก็ว่าเขาก็ปกติใช่ไหมครับแต่ว่าให้แนะนำให้ดูตรงนี้ ถ้าเกิดเขาดี ก็ไม่ต้องกินยาแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ดีอย่างเงี้ยครับขี้ไม่ดีอะไรเงี้ย ก็ถ้าร่างกายดีทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะตามมาแบบ เราบางครั้งเราอาจจะงงเลยก็ได้ครับเกี่ยวกับจุดว่าเฮ้ย การต่อสู้ทุกอย่างอะไรเงี้ยครับมันดี โอเคครับ ครับ มาดูคลิปนี้กันบ้างครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งจุดนะครับ <coughs> ที่ผมสัมผัสแล้วอันนี้ผู้ใหญ่เป็นคนสัมผัสมานะท่านผู้ชม คือ จุดที่ท่านผู้ชมมันมีหนึ่งท่านเขาถามผมครับว่านกเสียงแหบเกิดจากอะไรก็คือเบื้องต้นนะครับ ที่ผมพอได้รู้บ้างนะหนึ่ง มีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาอดน้ำ เหมือนว่าเอ้ยลืมดูน้ำอะไรเงี้ยน้ำอดน้ำขาดอย่างเงี้ยครับ แล้วจุดเนี้ย มันเสียงมันแหบหายไป หนึ่งเคสนะครับแต่จุดเนี้ยผมยังไม่ได้มีโอกาสได้แก้หรือยังไม่ได้มีตัวที่เป็นอยู่ในมืออย่างเงี้ยครับก็เลยยังไม่รู้ครับเกี่ยวกับจุดว่าเอ้ยเราจะแก้ยังไงแล้วหายอะไรเงี้ยเอามาไว้แนะนำกันนะครับ ทีนี้ <coughs> จุดที่สองนะครับก็คือนกอายุ ของผู้ใหญ่เขาอะ มีอยู่หนึ่งตัว22 ปีครับท่านผู้ชม22 ปีเป็นนกต่อเก่งของแกหนึ่งตัวแหละทีเนี้ยแกทำยังไงก็คือ พอแกก็เอาเข้าผสมลูกนั่นแหละครับ แล้วเสียงเขาอะหายไปเลย เสียงแหบเสียงแห้งทีนี้ ผู้ใหญ่เขาก็ทำไงก็คือปล่อย ครับท่านผู้ชมทีนี้การปล่อยของเขาอ่ะ ก็ประมาณก็ราวๆร่วมๆปีเหมือนกันนะท่านผู้ชมใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะ เป็นปีครับ ทีนี้เสียงดันกลับมาท่านผู้ชมนะก็มีหนึ่งเคส เนี้ยผมว่าเป็นการเรียนรู้นะครับเรียนรู้ไปด้วยกัน คือหนึ่งจุด ผมว่าการที่จะทำให้นก เสียงกลับมาได้เนี่ย เราต้องมีกรงใหญ่แบบนี้นะท่านผู้ชม อันนี้มันเป็นล็อกไก่มาก่อนนะครับที่วิ่งลู่วิ่งอะไรตากแดดเงี้ยครับ ทีนี้ประเด็นนะคือตัวเดียวครับที่เป็นตัวรักๆเรานะตัวเก่งตัวมหาเราเงี้ยแล้วอายุเขามากอะไรเงี้ย ปล่อยครับ ลักษณะเดียวกับของผู้ใหญ่ใช่ไหมของผู้ใหญ่ก็คือเขาปล่อยธรรมชาติเงี้ยครับทีนี้ของเราอะปล่อยแบบไหนก็คือจะมีแบบกระเบื้องกั้นอย่างเงี้ยด้านบน สักจุดที่เขานอนก็ได้ครับ แล้วก็ที่เหลือก็ตากแดดอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยให้บินแบบบินข้ามไปข้ามมาเหมือนนก เหมือนนกที่เราปล่อยจริงๆนะผมว่าเคสเนี้ยน่าจะรักษาได้นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมาคิดตามไปด้วยกันครับผมนะครับว่าน่าจะได้ไหม ทีนี้จุดเนี้ย หนึ่งก็ตั้งอยู่ประมาณว่าตั้งตากแดดนะครับตั้งตากแดดให้มีแดดหรือไม่ตั้งตากแดดก็แทบหนึ่งให้แบบว่าออกแดดได้อย่างเงี้ยให้เขาอยู่อย่างนั้นแหละครับ แล้วเราก็ดูการเปลี่ยนแปลงครับผมว่าเคสเนี้ยทำได้นะ หนึ่งนกดอบ นกอายุมากๆเงี้ยเขาจะชอบเป็น อีกหนึ่งจุดนะที่ท่านผู้ชม หลายๆท่านเขาได้สัมผัสแล้วก็คือนกที่ หลายๆท่าน อยู่ หรือสัมผัสอยู่นานๆหลายๆปีจนอายุเขามากเงี้ยครับ จุดนี้ผมว่าแก้ได้อยู่ก็คือเสียงเขาอะ หายหนึ่งนะแล้วสองถ้าเสียงไม่หายก็คือเวลาที่เอาไปเล่นนะครับ จะมีการทิ้งนก จากนกเก้งๆเลยนะทีนี้กลับกลายเป็นว่าพอนกเข้าก็บางครั้งก็เอาติดเลยบางครั้งก็เอาไม่ติดครับ ประมาณนี้ครับคือทีเนี้ย มันจะทิ้งเลยมันจะทิ้งมันจะหยุดอย่างเงี้ยหลายหลายเคสนะท่านผู้ชมจะเห็นอยู่ว่ามีหลายๆท่านเขาเคยสัมผัสอยู่นะครับแต่ก็ยังไม่มีใครที่มีวิธีแก้แน่นอนใช่ไหมครับอันนี้ผมว่าจุดนี้ผมว่าใช้ได้นะได้ผลก็คือ ปล่อยกรงใหญ่ ปล่อยกรงใหญ่ให้เขาเพื่ออะไรครับคือหนึ่งเพื่อความแข็งแรงใช่ไหมครับ ลักษณะเหมือนว่า เราอยู่ในกรงเล็กๆนานนกจะไม่ค่อยได้บินถูกไหมครับท่านผู้ชม พอไม่ได้บินปุ๊บเนี่ยความแข็งแรงของร่างกายมันก็ด้อยลง ถูกไหมครับ ทีนี้จุดเนี้ยพอความแข็งแรงด้อยลงทีนี้ เราจะมาแก้ในจุดเนี้ยถามว่าวันสองวันหายไหมใช่มันยังไม่หายหรอกเพราะว่า ระยะที่เราเลี้ยงอยู่ในกรงนาน บางตัว7 ปีบางตัว8 ปีบางตัว10 ปีบางตัว20 ปีอะไรเงี้ยมันนานใช่ไหมครับ ทีนี้คำว่านานเนี่ยเขาไม่เคยได้มาบินขยายปอดบินอะไรอย่างเงี้ย จุดเนี้ยก็ย้อนไปถ้าท่านใดที่เคยเลี้ยงนกประหลอดนะเนาะจะรู้แล้วว่าการที่ได้บินอย่างเงี้ยมันแข็งแรงครับ มันแข็งแรง ทีนี้พอเราจะแก้นกเข้าเรานะก็ต้อง <coughs> วิธีนี้ครับผมว่าได้ผลนะ แต่ท่านผู้ชมก็ต้องคิดตามไปด้วยกันครับผมนะว่าเรา เฮ้ยมันจริงไหมวะอะไรเงี้ยกับความที่ เขาเรียกว่าการคาดเดานะครับจุดนี้เป็นการคาดเดาแต่ผมว่าได้ผลนะเพราะว่าเคสหนึ่งของผู้ใหญ่ไง ที่เขาปล่อยเลยแต่มันนกมันไม่ได้ไปไหนครับ <coughs> เขาปล่อยแล้วก็อยู่กับบ้านเงี้ยครับ ก็เป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ซึ่งมันมีแนวทางในการเรียนรู้นะครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปชมไปเที่ยวป่าสักแป๊บดีกว่าเอาพาเจ้าการ์ตูนไปครับ ครับซึ่งอันนี้เป็นเจ้าการ์ตูนนะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวป่านะครับซึ่งก่อนเนี้ย <coughs> เขาก็ ขี้ไม่ดีเหมือนกันนะท่านผู้ชม ทีนี้ผมก็เลยให้กินยา ครับก่อนพาไปเที่ยว ประมาณ5 วันนะ5 วัน 6 วันเงี้ยครับ แล้วก็ พอเขาดีขึ้นหายอะไรเงี้ยผมก็พาไป ก็ ทีนี้เขา ก็ถือว่าโอเคนะครับก็ ขี้ดีแล้ว เนี่ยจุดเนี้ยให้สำคัญให้สังเกตนะครับเรื่องขี้เขานั้นแหละท่านผู้ชม สำคัญที่สุดเลยที่ผมว่านะ <coughs> พาไปเที่ยวป่า เจ้าการ์ตูน ครับเดี๋ยวก่อน จะไปเที่ยวป่านะครับเจ้าการ์ตูน <coughs> ให้ดูอีกหนึ่งตัวที่ ตัวนี้เป็นนกสีสวัสดิ์เหมือนกันท่านผู้ชม นกสีสวัสดิ์ มันมืดเนาะมันอยู่ในที่มืด เป็นนกสีสวัสดิ์อีกหนึ่งตัวนะครับที่ตัวนี้ผมไปเจาะต่อได้มา เป็นหนึ่งตัวนะที่ผมเลี้ยงขึ้น ครับ <laughs> ท่านผู้ชม ประมาณอายุกงก็ประมาณ หน้าแล้งนะครับน่าจะชนปี สีสวัสดิ์ เสียงเครือๆนะ เสียงนี้จะเป็นนกม่านไล่ๆตัวนะครับ คือไอคนที่เล่นนกต่อเนี่ยบางคนเนี่ย มีอารมณ์เหมือนกันที่ว่าออกแล้วออกแล้ว เนี่ยเสียงที่เขาเรียกเสียงเครือ อายุประมาณ กี่เดือนวะ8 เดือน9 เดือนอยู่ประมาณนี้ครับ ชุดนี้ผมไปต่อกับอาจารย์อาร์มมาเมื่อช่วงแหลงปีที่แล้ว น่าจะใช่ครับถ้าไม่ใช่ มันยังไม่ชนนะยังไม่ชนก็คือยังไม่ชนควบ ยังไม่ชนควบแต่แววดีครับในการเป็นต่อ เบื้องต้นออกต้นเมืองต้นไม้อะไรเอาดีอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม แล้ว ไอเจ้ารูปทรงเขาเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยครับ รูปทรง ครับไอเจ้าตัวเนี้ยที่ ผมได้มานะทีนี้ทีแรกเลยนะครับที่จุดสังเกตอีกหนึ่งอย่างนะครับท่านผู้ชม คือได้มาแล้วอยู่ในกรงรวมเขาตีเพื่อน2-3 วันเขาก็ขับตีเพื่อนอย่างเงี้ยครับแล้วเจ้าตัวเนี้ยเคยโดน ไก่จิกนะผมเคยลงทำคลิปลง Facebook หรือเปล่าไม่แน่ใจนะไอเจ้าตัวเนี้ย มัน ก็ขนาดจับมาเย็บ เหมือนรักษาแผลที่ ด้านบน เข้านะ นี่คือหายสนิทเลยนะครับท่านผู้ชม ทีนี้ประเด็นอ่ะเขาก็ยังขับตีเพื่อนไม่เลิกนะครับท่านผู้ชม ก็เลยว่า ลองเอาขึ้นชำดูดิมันเป็นยังไงเนี่ย ทีนี้ก็คือ จุดนี้ก็ใช้ได้นะครับก็คือการคัดนกในกรงรวมที่เป็นตัวดุ เหมือนเราคัดมาจากในป่าก้อนอย่างเงี้ยครับเป็นตัวดุใช่ไหมครับส่วนใหญ่นกตัวติดพะเนียดจะเป็นตัวดุแล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ยที่จะขึ้นชำก็คือตัวที่ ขับตีเพื่อนอะไรเงี้ยครับน่าจะขึ้นก้อนขึ้นเร็วแล้วก็ได้ผลนะท่านผู้ชม คือขึ้นเร็วจริงนะ ขึ้นเร็ว ครับนี่ครับ รูปทรง อนาคตจะเป็นนกต่อนะ นี่นะ ไอ เจ้าการ์ตูนนะครับนกเลี่ยมเนี้ยท่านผู้ชมมันเป็นอีกหนึ่งเลี่ยมนะที่มันเป็นนกม่านนะคือนกพองขนนะ พองขนเจ้าการ์ตูนเนี่ยเป็นนะใช่ไหมท่านผู้ชม พองขนแล้วเดินเดินเดินเงี้ยซึ่งบางตัวมันจะไม่ใช้เสียงนะหลายๆท่านคิดว่าเป็นนกทิ้งนกหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย มันก็มีนะครับเกี่ยวกับจุด ของเงียบอะไรแต่เขาเดินพองขน เดี๋ยวย้อนมาให้ดูเจ้าตัวนี้ก็เป็นนี่ก็สีสวัสดิ์ เนี่ย ที่เขาเรียกพองขนใช่ไหมท่านผู้ชม ซึ่งพวกเนี้ย ส่วนใหญ่จะเป็นนกม่านนะหลายๆตัวท่านผู้ชม เนี่ย นี่ครับ มันอยู่กับแดดนะครับ เห็นไหมครับ ก็เดี๋ยวไปเที่ยวป่ากันดีกว่า นี่จะเห็นชัดกว่านะ เจ้าการ์ตูน คือนกพองขนนะจะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชม เลี่ยมนี้จะเป็นนกม่านหลายตัวนะครับท่านผู้ชมก็คือบางครั้งเขา มาใช้เสียงนะท่านผู้ชมแต่เขาเดินพองพองพอง ซึ่ง เป็นเหลี่ยมที่ม่านแต่บางครั้งก็ไม่ใช้เสียงในการเข้านกหรือนกร่วมอยู่อะไรเงี้ยแล้วเขาเดินเดินหรืออะไรเงี้ยบางครั้งเขารอจนกว่านกชนหน้าเงี้ยแล้วค่อยคูไม่ ก็ หลายๆเหลี่ยมนะที่เป็นองค์ประกอบของนกเขานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเที่ยวป่ากันดีกว่า เสียงเจ้าการ์ตูนคูน่าจะติดแล้วท่านผู้ชม มันหานกไม่เจอครับเลยตั้งกล้องไม่ได้ แต่ยังไม่พ้น เจอริ้วฝั่งซ้ายมือเรา ตรงนี้ เขาแทงริ้วกัน แก็บปล่อยเจ้าการ์ตูนไว้ก่อน ลงไปปลดก่อนท่านผู้ชมมันมีนกตัว นกท่าโป้งเป็นแบบไหนนะที่โล่งๆเนี่ยแต่มันเก่งท่านผู้ชม นี่ แต่ฝั่งนู้นเป็นป่า แยบเดี๋ยวปลดตัวนี้ก่อน ขึ้นไหม โอ้ยมาทั้งวันเพิ่งจะได้ครับ เห็นไหม เห็นไหม ติด โอเคครับ เดี๋ยวเอาลงก่อนครับ สรุปว่าก็ต้องเอาลงก่อนนะท่านผู้ชม เบื้องต้นไม่รู้เลยว่านกอะไรครับแต่รู้ว่าเป็นนกทาโป้งโอเคครับ เจ้าการ์ตูน โอเคนะ ทั้งวันเลยครับวันนี้มันนกมันไม่อาดท่านผู้ชมดูลมเลย เป็นอย่างเงี้ย แล้วพอมาใต้เลยพอใต้ยิงนกไม่ติดเนี่ย โอเคครับ เลี้ยงครับเลี้ยงทาโป้ง เบื้องต้นคน นี่หน้าตา ท่านผู้ชม ปากสั้น ปากสั้นตุ๊ดเลย นี่ปากใหญ่สั้นนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตำรานะครับนกปากเบาท่านผู้ชม ปากใหญ่ปากสั้น โอเคครับนกปากเบา แล้วก็ที่สำคัญนะ การห้างดำ ใช้ได้ แจ๋วมีมารวมต้นไหม ต้นเดิมมันนะ มาใกล้เจ้าการ์ตูนตัวนึงครับท่านผู้ชม เรียบร้อย ก่อนเย็น นี่เราไม่ออกท่านผู้ชม เมื่อเช้ามาแล้วรอบไม่ร่วม โอเคครับ ขึ้นไป เสียงไม่ใช่ตัวลม
นี่ครับเจ้าการ์ตูน ปลาประมาณนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหมครับ ครับแต้มที่สองเจ้าการ์ตูน เดี๋ยวขึ้นไหมเดี๋ยวขึ้นไหม ครับ นี่ เป็นแต้มที่สอง โอ้เส้นซ้อเยอะปากจิตเดียวนี่ ปากเล็กนิดเดียวท่านผู้ชม ตรงนี้ เดี๋ยวขึ้นไหมขึ้นไหม ครับนี่เป็นแต้มที่สอง นี่ดูหมึก โอเคครับ แต้มที่สอง นกโซนนี้มันจะ ก็เรียกว่าอะไร นี่ หมึกมันจะดำหมดละ โอเคครับ